สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบระหว่าง
ช้อนชา ช้อนโต๊ะ และถ้วยตวงค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนแล้วเราพบกันเลยนะคะ
เด็กๆ คะ เรามาดูกันว่าเครื่องมือที่ใช้ในการวัดและการเปรียบเทียบปริมาตรว่ามีอะไรกันบ้าง เช่น ช้อนตวง ถ้วยตวงของแห้ง ถ้วยตวงของเหลว แต่เราจะมาดูการสาธิตการหาปริมาตรของของเหลว ด้วยการใช้ช้อนชา ช้อนโต๊ะ และถ้วยตวงกันนะคะ
เทน้ำใส่ช้อนชาให้เต็มช้อน จะได้น้ำปริมาตรหนึ่งช้อนชา เทน้ำใส่ช้อนโต๊ะให้เต็มช้อน จะได้น้ำปริมาตรหนึ่งช้อนโต๊ะ เทน้ำใส่ถ้วยตวงให้ถึงขีดที่แสดงหนึ่งถ้วยตวง จะได้น้ำปริมาตรหนึ่งถ้วยตวง
เด็กๆ คะ ต่อไปนี้คุณครูจะให้เด็กๆ ดูวิธีการเปรียบเทียบปริมาตรของของสิ่งของต่อไปนี้ เด็กๆ ไปดูกันได้เลยนะคะ น้ำมันพืชในขวดมีปริมาตรเท่ากับสามถ้วย น้ำผึ้งในโหลมีปริมาตรเท่ากับหกถ้วย ดังนั้นน้ำผึ้งมีปริมาตรมากกว่าน้ำมันพืชสามถ้วยนะคะ เราจะเห็นว่าขนาดของโหลมีขนาดใหญ่กว่าขวดน้ำมันพืชดังนั้นน้ำผึ้งจึงมีปริมาตรมากกว่าน้ำมันพืชนะคะ เด็กๆรู้จักช้อนโต๊ะไหมคะ เรามาดูวิธีการเปรียบเทียบการหาปริมาตรโดยใช้ช้อนโต๊ะกันเถอะค่ะ น้ำเปล่ามีปริมาตรหกช้อนโต๊ะ โค้กโคลามีปริมาตรสี่ช้อนโต๊ะ ดังนั้นน้ำเปล่ามีปริมาตรมากกว่าโค้กโคลาสองช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะถ้วยตวงสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการหาปริมาตรได้ทั้งของของแห้งและของของเหลว เราไปดูวิธีการเปรียบเทียบและหาปริมาตรของของแห้งกันเลย
ใช้ช้อนชาตักแป้งให้พูน แล้วใช้ไม้ปาดแป้งให้เรียบเสมอขอบ จะได้แป้งปริมาตรหนึ่งช้อนชา ได้แป้งในถ้วยปริมาตรสองช้อนชา ใช้ช้อนโต๊ะตักแป้งให้พูน แล้วใช้ไม้ปาดแป้งให้เรียบเสมอขอบ จะได้แป้งปริมาตรหนึ่งช้อนโต๊ะ ได้แป้งในถ้วยปริมาตรสองช้อนโต๊ะ ตักแป้งให้พูน แล้วใช้ไม้ปาดแป้งให้เรียบเสมอขอบ จะได้แป้งปริมาตรหนึ่งถ้วยตวง ได้แป้งในถ้วยปริมาตรสองถ้วยตวง
เด็กๆ คะ ต่อไปนี้คุณครูจะให้เด็กๆดูวิธีการเปรียบเทียบปริมาตรของของสิ่งของต่อไปนี้ เด็กๆไปดูกันได้เลยนะคะ การเปรียบเทียบการใช้ช้อนชาในการหาปริมาตรของสิ่งของดังต่อไปนี้นะคะ พริกไทยป่นหนึ่งขวดมีปริมาตรสี่ช้อนชา พริกป่นหนึ่งขวดมีปริมาตรหกช้อนชา ดังนั้นพริกไทยมีปริมาตรน้อยกว่าพริกป่นสองช้อนชานะคะ แป้งหนึ่งถุงมีปริมาตรห้าถ้วย น้ำตาลหนึ่งถุงมีปริมาตรแปดถ้วย ดังนั้นน้ำตาลจะมีปริมาตรมากกว่าแป้งสามถ้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆหลังจากดูวิธีการเปรียบเทียบการใช้เครื่องมือในการหาปริมาตรกันไปแล้ว เด็กๆคงสามารถใช้เครื่องมือในการหาปริมาตรกันได้อย่างถูกต้องและถูกวิธีนะคะ คุณครูมีเกร็ดความรู้มาฝากเพิ่มเติมนะคะ หนึ่ง การวัดปริมาตรของของแห้งหรือของของเหลว อาจบอกปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวงตามภาชนะที่เราหาปริมาตรนั้นๆนะคะ สอง การเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของของเหลวสองสิ่ง เป็นการบอกว่าปริมาตรของของแห้งหรือของของเหลวชนิดใด เท่ากันมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ อาจมีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือถ้วยตวงตามภาชนะที่เราหาปริมาตรนั้นๆนะคะ
เด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากดูวิดีโอแล้วเด็กๆเข้าใจไหมถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเด็กๆเปิดหนังสือแบบ
แบบฝึกหัด
วิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ และ เจ็ดสิบห้า และอย่าลืมทำมาส่งครูด้วยนะคะ โอเคค่ะคราวหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า และ